มาสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะ ลุงดิ่งเพชรยนต์นะ วันนี้มีรถสวยๆ ดีๆ น่าใช้มาแนะนำหนึ่งคันนะฮะ รถคันนี้นะได้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะครับ โครงสร้างเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะ รถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะกุญแจสำรองมีมาให้ครบๆจบๆนะ คันนี้นะฮะ รถปี สองพันสิบสาม นะ เฉลี่ยใช้งานมาแค่วันละ สี่สิบ โลนะ วิ่งไปกลับเนี่ยนะ ที่บ้านที่ทำงานวันละ สี่สิบ โลเองนะครับ ไม่เยอะนะฮะ และเป็น Toyota Vios นะนะครับโฉม Minor Change ด้วยนะ ก็น่าจะทราบกันดีนะฮะ Toyota Vios เนี่ยออกมากี่โฉมนะ ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะ เพราะว่าเครื่องเขาทนทานนะฮะ และไม่จุกจิกนะ อู่ทั่วไปนะ ทั่วประเทศไทยแล้วกันนะฮะ ต้องบอกว่าทั่วประเทศไทยนะ ซ่อมได้ดูแลได้นะ และอะไหล่หาง่าย อะไหล่ถูกนะ ทดแทนก็ได้หมด ไม่ว่าจะกี่โฉมกี่รุ่นนะฮะ มีตั้งแต่โอ้โหนะ ตั้งแต่ปีไหนอะกี่เจนมาแล้วนะฮะ ออกไปวิ่งบนท้องถนนเนี่ยน่าจะร่วมร่วมล้านคัน นะครับอ่ะมาเข้าสู่กันคันนี้ดีกว่านะ ว่ามันน่าสวยน่าใช้อะไรยังไงนะ สีแดงแรงไม่ตกนะครับนะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะฮะนะได้เป็นตัวกลางนะตัว E เนาะนะครับ เช่นเคยก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชมสภาพตัวรถพร้อมๆกันเลยนะว่าน่าใช้ยังไง ใครสนใจนะ ถ้าระหว่างที่รับชมคลิปนะสนใจก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะด่วนเลยนะสวยใสอย่างนี้นะ มีคันนี้คันเดียวนะ ที่ผ่อนแบบโอ้โหนะ ถูกสุดอะนะครับ ถูกสุดนะอ่ะไปโคมไฟหน้านะเขาได้เป็นตัว multi-reflector นะโคมไฟยังสวยๆใสๆนะฮะไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะโคมไฟแท้เดิมนะนะโคมไฟติดรถเดิมโรงงานนะลูกค้านะไม่ได้เปลี่ยนนะฮะนี่นะได้ของแท้เดิมนะฮะดูเหลี่ยมฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยร่องรอยสะเก็ดหินนะได้เป็นโฉม minor change นะเขาจะมีตัวแถบโครเมียมนะแล้วก็ตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะด้านล่างนะชายกันชนนะนี่ฮะไม่คูดไม่เบียดนะฮะไม่คูดไม่เบียดนะช่องไฟอยู่ครบนะฮะไม่ชนไม่แปะมานะตรงสวยนะครับเนี่ยตัวกระจังหน้าเนี่ยนี่เป็นตัวดำเงานะนี่มันเลยทนทานต่อการโดนสะเก็ดหินนะครับนี่ฮะอ่ะไปกันเลยนะนี่ซ้ายขวานะฮะได้โคมไฟหน้าแท้เดิมแน่นอนนะนี่ฮะสวยๆใสๆนะฮะชายกันชนนะใครติดตามรับชมคลิปลุงเนี่ยน่าน่าจะสังเกตนะในเป็นคนเดียวปะพาชมไอตัวชายกันชนเนี่ยนะฮะอยากให้เห็นทุกเหลี่ยมทุกมิติของตัวรถนะว่ามันเดิมมันสวยยังไงนะครับก็แล้วก็ถ่ายเรียวๆด้วยนะไม่มีการตัดต่อไม่มีการหลบกล้องเนาะเพื่อให้ คือดีก็บอกดีอะนะเพราะว่ามันรถสภาพมือสองอะก็ขายตามสภาพนะจะให้ออกเอี่ยมอ่องอรไทยเหมือนป้ายแดงมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะมีอันไหนเป็นตำหนิก็ต้องบอกกันตรงๆเนาะโอเคเดี๋ยวไปรับชมห้องเครื่องกันนะ อ่ะไปรับชมกันต่อนะฮะนี่สภาพห้องเครื่องนะเครื่องแห้งๆนิ่งๆเดิมๆคลีนๆนะครับนะฮะนี่เลยนะครับ มีสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะหัวกะโหลกโช้คนะนี่ปั๊มนูนอยู่ครบนะฮะ โอ้น็อตกงน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีร่องรอยการไขงัดแงะนะซีลนี่เห็นไหมกลมสวยนะซีลอ่อนเดิมนะฮะ นี่รูพรมต่างๆกลมสวยนะฮะชัดๆนะฮะไม่บิดเบี้ยวนะสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์นะฮะ สวยนะ นี่และเดิมนะซ้ายขวานะ ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ครอยของรอยเม็ดสปอตตะเข็บเดิมนะซีลองซีลอ่อนโอ้นะครับ ครบสวยเดิมนะคันนี้ นี่ฮะตัวเครื่องแห้งๆ clean ๆนะครับท่อยางต่างๆไม่มีการแตกรั่วซึมนะสายไฟไม่มีร่องรอยหนูกระแทะนะคานล่างเห็นไม่เอ่ยต้องเปิดแฟลช โน่นนะไม่เป็นสนิมนะฮะ เห็นล่างสุดไหมเนี่ยนะนะครับ คานตรงๆสวยๆนะครับ นี่ฮะอ่า สวยเดิมนะครับลูกค้า การันตีนะฮะ คันนี้ มีตำหนินะครับก็คือเจ้าของเดิมเคยเอาไปติดแก๊สแล้ว ยกเลิกนะครับไม่ได้ใช้งานเยอะนะตัวเครื่องมันก็เลยไม่โทรมนะฮะเขาไปติดเหมือนแบบว่าจะประหยัดแต่จริงๆเขาก็ลืมคิดไปเขาไม่ได้วิ่งไกล ใช้งานวันละสี่สิบโลนะฮะแล้ว วีออสเป็นรถที่เป็นรถไซส์ ไซส์เล็กนะฮะ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะสิบเจ็ด สิบแปดกิโลลิตรอยู่แล้วนะมันใกล้ๆกับอีโคคาร์อยู่แล้วนะเขาเลยไปยกเลิกมีนิดเดียวตัวเครื่องไม่ไม่เสื่อมแน่นอนนะการันตีเดี๋ยวรับประกันให้เลยนะครับนี่ตัวพรมนะดูดินะ ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างสวยๆ clean ๆนะยางโยโกฮาม่านะฮะดอกหนาๆลึกๆอย่างนี้เลยนะฮะล้อแม็กอัลลอยนะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะนะฮะเป็นดิสเบรกหน้านะ ไฟเลี้ยวข้างแก้มมาให้เสร็จสับนะ กระจกมองข้างนะฮะปรับแล้วพับไฟฟ้านะฮะนี่ ได้รับมาตรฐานตรวจสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดจากเยอรมันจากชิกนะฮะ มีค่าใช้จ่ายนะทางบริษัทผมจ้างมาตรวจให้เลย สามพัน กว่าบาท ให้ลูกค้ามั่นใจเลยว่ามันเอ้ยมันมันจะโทรมมันจะอะไรไหมเสียเสียตังค์อ่ะนะฮะเพื่อยืนยันว่ามันเออสวยจริงนะ เนี่ย เหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะสีเงาเงาฉ่ำๆนะฮะหายากมากนะราคานี้นะฮะคันนี้แจ้งราคาไปยังเอ่ยแจ้งอีกทีนะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคันนี้สีแดงนะฮะ สนนราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน สี่พันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญาครับใครสนใจ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ด่วนเลยนะเนี่ยซีลอ่อนเดิมนะยางกันกระแทกเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่แผงประตูนะครับ น็อตประตู ซอก นะนี่ สวยงาม นะฮะ นี่ ตรงแผ่นเพจตรงปีตรงรุ่นนะฮะสองศูนย์หนึ่งสามนะไม่ยับไม่งับไม่ยับไม่พับไม่งอ พูดเร็วไปเนาะขอโทษนะฮะ นี่อยากให้ดูนะฮะว่าโครงสร้างมันเดิมมันสวยนะฮะ นี่ฮะได้เป็นเบาะผ้านะนี่เบาะฟูๆตึงๆนะไม่อมความร้อนนะมีตัวเอ่อเป็นทูโทนนะฮะเป็นดำกับน้ำ น้ำเงินนะแล้วก็เดินเดินได้น้ำเงินนะฮะฟูๆตึงๆนะไม่ยุบไม่แฟบนะฮะไม่ต้องหนุนหมอนใหม่นะฮะ นี่ ฝ้าฝาซ่าน ราคาแบ่งปันจริงผมบอกเลยนะ ถ้าไม่ได้ติดแก๊สเนี่ยไม่เคยติดมาเนี่ยผมบอกเลยสองปลายนะคันนี้ดำให้ลดให้เพราะว่าทางเจ้าของเดิมเขาก็รับทราบนะเขาผิดพลาดนะคำนวณผิดพลาด เขานึกว่าจะประหยัด เขาลืมไปว่าเขาใช้งานน้อย มันไม่ได้ช่วย save อะไรเลยนะฮะ นี่ นี่ฮะ ล้อแม็กอลอยไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะฮะไฟท้ายเดิมนะฮะหน้าหลังท้ายขวา นี่ฮะ สวยบางเดิมรอบคันลูกค้านะฮะ ไฟฟ้าหลังนะ กระจกแท้เดิมนะฮะ นี่ให้ครบๆนะฮะตัว E นะ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้าย นี่ ยางอะไรแม่แรงเครื่องมือมีมาให้ครบๆจบๆนะฮะนี่ ตีนตะเข็บเดิมนะครับ อ่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะฮะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปีสองศูนย์หนึ่งสามนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีวารันตีให้นะ ไม่ต้องกังวลนะรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ให้สบายใจอุ่นใจกันไปเลยนะ นี่ฮะออปชั่นฟังก์ชันพื้นฐานมีให้ครบจบนะฮะ เนี่ย ชุดเครื่องเสียงแท้เดิมนะฮะ แอร์แบบอนาล็อกปรับใช้งานง่ายเกียร์ออโต้นะมีหมดตัวเกียร์ ดี สาม ดี สอง ดี หนึ่ง นะฮะ นี่ นะ อ่ะ มาคันนี้สรุปให้นะฮะจบๆเลย นะ คันนี้นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปีสองพันสิบสามนะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะฮะสนนราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้เรทเครดิตดีฟรีดาวเนี่ยผ่อนเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาท ฟังไม่ผิดครับผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เบอร์นี้สามารถโทรหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะครับอยากให้โทรหรือว่า add ไลน์ดีกว่านะถ้าคอมเมนต์เนี่ยผมเข้ามาตรวจเข้ามาตอบคลิปเนี่ยแค่วันละ สามรอบนะเช้าเที่ยงเย็น มันเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะฮะลูกค้าสนใจทักไว้ผม ไปตอบช้าเนาะเพราะมันยังไม่มันมันไม่ว่างอ่ะเรากำหนดตัวเองว่าเราจะเข้าไปดูประมาณนี้ผมไม่ได้มีแค่ภารกิจเดียวนะพี่ต้องเข้าใจจริงๆมีหลายภารกิจนะทั้งถ่ายคลิปนะวันหนึ่งมี โอ้หลายคลิปนะฮะ เกือบสิบเป็นสิบนะนะฮะแล้วก็ลูกค้าทดลองขับลูกค้านัดหมายจัดไฟแนนซ์นะฮะ ลูกค้าบอกแล้วทำไมคุณตอบผมช้า ก็ <laughs> ผมไม่ได้มีภารกิจเดียวนะฮะ โทรดีกว่าครับยิงเบอร์มาก็ได้ นะ แอดไลน์มาก็ได้ทิ้งไว้นะผมตอบได้เร็วกว่าแน่นอนนะฮะไม่อยากให้พลาดโอกาสนะพอมันไม่มีรถคันนี้เสร็จปั๊บจะหาถามหาสเปคแบบนี้มันไม่มีอะฮะมันไม่มีนะก็คือมันมีคันเดียวนะครับ ให้จ่ายเพิ่มขึ้นกว่านี้เพื่อคัดให้ก็ลูกค้าก็ไม่ไหวเอาต่ำกว่านี้ลูกค้าก็บอกว่าปีลึกไอ้ไม้เยอะ มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นนะคุยกันตรงๆนะครับอยากให้โทรหรือแอดไลน์ดีกว่านะถ้าทันก็คือทันเนาะถ้าไม่ทันผมมัน มันไม่ทันก็คือไม่ทันนะครับผมโอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะแล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยนะเผื่อมีผมอัปเดตคลิปใหม่นะมีคันไหนสวยๆถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันเนาะนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ